เอาเลยครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น Dead by Daylight นะครับวันนี้นะครับผมจะมากลายเป็นปลวกนะครับเรียกผมว่าปลวกบูมได้เลยนะวันนี้นะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาใช้ add-on นะครับกับ perk นะในการละลายไม้นะครับ <laughs> ปกติเนี่ย The Wraith เนี่ยมันก็จะละลายไม้ได้ดีอยู่แล้วนะครับถ้าเราเอาทืบไม้ไวมานะแต่ว่ามันจะทืบไม้ไวมากยิ่งขึ้นแล้วก็กันพวกวนหน้าต่างบ้านบ้านเล็กด้วยนะครับ perk ที่ผมจะเอาไปเนี่ยทืบไม้ไวพละกำลังอำมหิตนะครับไม่ใช่แค่ทืบไม้ไวนะเป็นแบบทำลายกำแพงทำลายไม้นะครับแล้วทำลายเครื่องปั่นไฟไวขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ perk อันนี้นะครับฉงนงงงวยนะ <laughs> ก็จะเป็นเอ่อเรียกง่ายๆว่ากั้นหน้าต่างนะครับก็คือกั้นหน้าต่างใช่ไหมเป็นเวลา สิบหก วินาทีเนี่ยครับแล้วก็เราเนี่ยจะข้ามหน้าต่างได้เร็วขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ <coughs> นี่นะสองอย่างนี้นะคือเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะอันนี้ข้ามหน้าต่าง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ทำลายพวกทำลายอ่ะถือไม้ไว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกนะครับอันนี้ผมจะเอาบาร์บีคิวไปเนาะเอาไว้ปรับแต้มไม่ใช่อะไรหรอกนะจริงๆจะเอารักตัวกลัวตายไปก็ได้นะจะได้ปั่นไฟยืดๆหน่อยนะครับ แต่แต่ผมไม่อยากเอาไปอ่ะนะครับผมอยากปั๊มแต้มแต้มผมเหลือ แปดหมื่น แล้วเนี่ยจาก หกแสน <laughs> นะครับและอันสุดท้ายก็เป็นการแทรกแซงอันเสื่อมทรามเนี่ยหรือกั้นเครื่องนั่นเองเนี่ยกั้นเครื่องปั่นไฟสามเครื่องที่อยู่ห่างจากเราเนี่ยเป็นเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีนะครับเพื่อแบบเซอร์มันเกิดมาสี่คนแล้วมันเกิดมาปุ๊บปั่นไฟไงเราก็จะสามารถถ่วงเวลาให้เซอร์ปั่นไฟช้าลงได้นะคือมันจะต้องเดินไปหาเครื่องปั่นไฟไกลๆนะครับก็ช่วยได้นิดนึงนะแล้วก็เดินหาไปส่วน add-on เนี่ยครับก็จะเป็นอันแรกนะคือระบำเงาเลือดคือระยะเวลาในการกระโดดข้ามหน้าต่างเปิดตู้ทำลายไม้นะครับหรือทำลายเครื่องปั่นไฟนะครับก็จะลดลงอย่างมหาศาลนั่นเองนะครับนะข้ามหน้าต่างก็รวมด้วยนะอันสุดท้ายเนี่ยก็เป็นอสรพิษนะผมจะเอาอสรพิษไปนะครับก็ความสามารถมันก็คือเมื่อ The Wraith เนี่ยหายตัวอย่างสิ้นเชิงเนี่ยเมื่อทำลายแท่นไม้หรือเครื่องปั่นไฟเสียหายในขณะกำลังกำลังหายตัวอยู่นะครับก็จะทำให้เราเลิกหายตัวจริงๆจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับอย่างเช่นเอ่อ <coughs> เอ่ออันนี้ก็ได้นะกระดิ่งไล่เสียงก็ได้นะครับแต่ว่าผมจะเอาอันนี้ไปเนาะถ้าพร้อมแล้วนะครับเราก็ไปดูคลิปนี้กันได้เลยครับผม <laughs> เป็นปลวกกินไม้ปลวกวนหน้าต่างตายแน่ โอ้มาแล้วฮะเออต้องบอกไว้ตรงนี้ก่อนนะว่าผมมาเล่น killer ไม่ค่อยเก่งนะครับนะผมไปเจอจากช่อง YouTube มานะไอ้ perk add-on พวกเนี้ยนะผมจำชื่อช่องไม่ได้อะผมเห็นอยู่ <laughs> ก็เลยเอามาเล่นบ้างน่าหนุกดีนี่ฮะเจอแล้วคนหนึ่งลีออน โอเค นี่นะดูนะ อ้าว อ๋อ อ๋อ ต้องไอ้นี่ก่อนฮะ ลืม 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 เราต้อง เราต้อง ไอ้นี่เดินวน เดินวนเหรอ เดินวนเหรอ เขาโคตรโลกอ่ะ บอกเลยเขาโคตรโลกอ่ะ แบบเปไม้ซ้ายขวาอะ ตามไปฮะ ตามเข้าไป อาจจะเจออะไรดีๆก็เป็นได้นะครับ <laughs> มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า
Hello.
จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ
No, God! No, God, please, no! No! No!
<laughs> เอ้ย เขาแบบ เขาคงอึ้ง <laughs> เขาอึ้งแน่เลยเว้ย <laughs> ไอ้ทืบโคตรไวเลย ทืบโคตรไวเลย ดูนะ เขาอยู่ข้างบนนู้นเนาะ โอเคเราจะเดิน แต่ผมเหมือนได้ยินเสียงเท้า คิดไปเองมั้ง <laughs> เอ๊ะ ไม่อยู่ เออ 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 โอ้ นี่ไง เอา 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 ผมลืม ผมไม่ได้ใช้นี่ โอเค ให้เขาเล่น ผมฆ่าทีละคนดีกว่าเนาะ โอเค แต่แมปนี้ก็ยากอยู่นะ <laughs> คือเหมือนเขาเล่นไม่ค่อยเป็นหรือเปล่า หรือว่าอะไรยังไงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ว่าเซิร์ฟก็ปั่นไฟเร็วเหมือนเดิม นี่แหละคือสิ่งที่มันไม่เปลี่ยนแปลง โอ้ อยู่ตรงนี้กันอยู่เลย อ้าว ไอ้นี่มารับแทนเหรอ แต่อันนี้มันไม่ค่อยได้เนาะทุกคนเนาะ อะไรเนี่ยลีออน โอ้ลีออน แต่อันนี้ไม่ค่อยมีหน้าต่าง ก็ให้เขาทำใจเนาะ แต่ แม่งปั่นกันแป๊บเดียวเหลือสามเครื่องแล้ว โคตรไวเลย <laughs> เจอใครก็ไม่รู้นะฮะ อยู่ข้างบนนั้นเพียงคนเดียว เปล่าเปลี่ยวหัวใจ โอเค เอ๊ะหายไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้เห็นอยู่แถวนี้หรือเปล่า หรือว่าข้างบนอีกที่หนึ่งวะ
Hello.
<sighs> โอ้เจอละ <laughs> เจอแล้วฮะ โอ้ย โอ้ย ผมรังแกคนแรงเท่าไหร่เนี่ย โอ้ <laughs> อาหาไม้ดิ หาไม้ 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 เร็วเร็วเร็ว ไม่โด ไม่โด เอาวิ่งติด <laughs> โอเค ให้เขาเล่นตามใหม่ดีกว่า เอ้ย ไม้ตรงนี้เหรอ ผมน่าจะให้เขาไอ้นี่เนาะ แบบล้มไม้ใส่ผมไง เออ ให้เขาแบบดีใจ เอ้ย คนล้มไม้ได้แล้ว ว้าว สุดยอดไปเลย อย่างเงี้ย เหมือนผมตอนเล่นใหม่ๆไง ก็ต้องการนะ การเล่นแบบเนี้ย นั่นใครน่ะ นั่นใครน่ะ <coughs> แต่ผมเจอไอ้นี่ เจอไอ้นี่ก่อน อะไรจะตันตู้ผมเหรอ อะไร อะไรครับเนี่ย งงไปหมดแล้ว <laughs> วนดิ วน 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 อะไรมีใครอยู่ในนี้ <laughs> แล้วเขาจะไอ้นี่ทำไมเนี่ย ผมไม่เข้าใจว่าเขาจะ วิ่งมาหาตู้เพื่ออะไร ผมไม่เข้าใจแต่ละลายไม้โคตรไว ปลวก มีปลวก อยู่ในเกมนี้ อยู่ตรงนู้นกันเหรอนี่ ดักหน้า ไอ้ ไม่ดักเลย เฮ้ย เขาวิ่งไปไหนแล้ว ตามรอยเท้าไป เขาจะไปช่วย ใช่หรือไม่ เขาช่วยหรือไม่ เอา แล้วเมื่อกี้รอยเท้าหายไป วิ่งกลับกันเหรอ ไปอยู่ไหนกัน ฮัลโหล <laughs> เจอแล้ว รอยเท้า รอยเท้าของมฤตยู <laughs> สวัสดี ดีออน อะไรลีออน นายจะตายแล้วนะลีออน ลีออน ล้มไม้ ล้มไม้ซ้ายขวา ล้ม ล้มดิ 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 นายอึ้งแน่ ล้ม ล้มแน่ ล้มดิ ล้ม ล้มดิ ล้มดิ <laughs> เล่น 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 เล่นกับอาหาร <laughs> โอ้ย โอเคฮะ ได้เลย <laughs> โอเคครับผมเล่นกับอาหาร นี่นะดูนะ ปบปบ <laughs> โคตร โคตรไวอ่ะ เล่นกับอาหาร <laughs> ขึ้นอีกแล้ว เป็นโรคอะไรเนี่ยฮะ ชอบขึ้นข้างบน <laughs> ไม่มี ไม่มีรอบสองให้กับเจ้าแล้วล่ะ ลีออน <laughs> อะไรเนี่ย ผมงงกับตี้นี้ว่ะ เออ ผมงงกับตี้นี้มากเลยอะ งง งงเปียบ โอ้ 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 ปั่นกันตรงนู้น โอเค โอ้ย เครื่องเสร็จอีกแล้ว ฮึบ ฮึบ เฮ้ย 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 เข้าไปแล้วฮะ <laughs> ขึ้นไปข้างบนเลย <laughs> ขึ้นไปข้างบนเลย แล้วก็ลงล่าง ใช่ไหม <laughs> ตามรอยเท้า ตามรอยเท้าอย่างเดียวก็ไม่ได้นะฮะ ต้องฟังเสียงด้วยเนาะ เฮ้ย ล้มไม้ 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 ล้มดิ ล้มสิถ้าจำเป็นอะ โอเค โอเคฮะ ละลายไม้โคตรไว ผมเล่นเกินไปปะวะ ติดเล่นอะเราเนี่ย เนี่ยติดเล่นเนี่ย ถ้าแพ้มาแล้วก็ร้องแง่ ทำไมมันโหดร้ายกันจัง มนุษย์นี้ ที่รักอยู่สองสถาน <laughs> ทำอะไร เอ้ย เหลือเครื่องเดียวแล้ว ไม่น่าเล่นเลย เหลือเครื่องเดียวแล้ว ไม่น่าเล่นเลยอ่ะ อ้าว ไปไหนแล้ว <laughs> เจอไอ้นี่อีก เฮ้ย อยู่นี่ โอ้โห นึกว่าสปรินต์ โห วิ่งไปไหนนะ <laughs> ลงไม้เลย โอ้รังแกโคตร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  <laughs> พูดไม่ออก รู้สึกตัวผมมันแย่ยังวะนิสัย รู้สึกว่าตัวเองแย่มากเลย รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยแย่ชะมัด เฮ้ย เฮ้ย จ้า ตีทะลุมา ตีข้ามหน้าต่างไปดิ <laughs> อยู่ไหนแล้ว <laughs> โอ้ เฮ้ย <laughs> บาย ลงไม้ซ้ายขวา ไอ้ไอ้ตรงนี้ไม่มีแล้วเหรอ โถ่เอ้ย ฮุก เดิมของไอ้เฟิงหมินเลย ไอ้คนนี้เพิ่งเพิ่ง stage แรก เพิ่ง เพิ่งรอบแรกแล้วผมทำอะไรเนี่ย เดินวนทำไมวนลูป เฮ้ เฮ้ ผมว่าผมคุมตรงนี้แถวนี้ดีกว่า <laughs> นี่ไงยังไม่ทำอะไรเลย เสียงมันดังจังวะ เนี่ยเขาฮิวกันอยู่ฮะ แล้วมันทางเข้ามาอยู่ตรงไหนวะเนี่ยตรงเนี้ย หาทางเข้าไม่เจอ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ อะไรกันครับเนี่ย โอ้ย บาย พวกหมีหนึ่งคนน่าจะปั่นไฟอยู่นะครับ เอ เอ เขาไปไหนนะ แถวนี้หรือเปล่า น่าจะแถวนี้นะ นี่รอยเลือดอยู่ตรงนี้ เอ้ย ขึ้นไปข้างบนแล้ว เขาขึ้นไปข้างบนแล้ว หวัดดี พี่ดื้อไม้ไว้ไอ้น้อง น้องบ้าวเอ้ย หลุม หลุมฮะ แจ้งเพื่อนดิ แจ้งจุดเพื่อนดิ เจอหลุมแล้วโว้ย เจอหลุมแล้วโว้ย แจ้งจุดเพื่อนดิ ไม่แจ้งจุดเหรอ <laughs> เฮ้ยจะเฮ้อ <laughs> ว้าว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  อะไรเนี่ย หลงไฟอะไรกัน ติดเล่นไง ไม้หมดแล้วตรงนี้ใครแท้ไปก็ไม่รู้ว่า เฮ้ยเฮ้ยเออโหยังมีอยู่ เกือบไปแล้ว โอ้ เกือบไปแล้วนะเมื่อกี้ ถ้าเมื่อกี้ไม่ทันแล้วก็ โอ้ย ข้ามตรงนี้เลย <laughs> จะวินโดว์เทคผมเหรอ มันยากนะลูกพี่ <laughs> เออตายแล้ว <laughs> ตายยากไง ตายยาก เปิร์กที่ไม่มีอยู่จริง แล้ว โอ้โห มีที่แขวนตรงนี้ด้วยสินะ โอ้ย อีกคนนึงอยู่ไหนวะ เฟิงหมิงน่ะ <laughs> เอ้ย ไม่ ไม่มี ต้องอยู่ในตู้แน่ๆ ไหนลองไปดูเครื่องตรงนู้นสิ หรือว่าหลุมตรงนั้นแน่ๆเลย แต่ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าหลุมมันอยู่ตรง เอ้ย นี่ไงหลุม ข้าเจอแล้วหลุมน่ะ ข้าเจอหลุมแล้วล่ะ ข้าจะไม่ช่วยเพื่อนจริงๆเหรอ ใจจืดใจดำ ใจดำเกิน ไม่ช่วยเพื่อน ได้ยินเสียงแล้ว เสียงเท้า ผมได้ยินเสียงเท้าเมื่อกี้ เอ๊ะ โอ้ โอ้
Hello.
<laughs> โอเค ไม่งั้นเกมมันก็ไม่จบอ่ะ โอเค โอเค ถือว่าปล่อยไปได้คนหนึ่งนะ <laughs> โคตรมันเลย <laughs> เก้าหมื่นแต้ม โอเค ถือว่าเป็นเกมที่สนุกมากเลยนะฮะ นี่ <laughs> เอ็ม เค โอเค นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมติดเล่นเยอะมากเลยนะครับ ก็ถ้าใครใส่เซต perk เนี้ยก็ ก็ได้นะ มันก็ถือว่าดีเลยนะ แต่ผมยังใช้ไม่ค่อยเป็นเหมือนกันนะ <laughs> เซตนี้นะครับ <laughs> นะครับ แล้วทำไมต้องนะครับบ่อยๆ โอเค ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ นะ ผมติดเล่นมากเกินไปนะครับ โอเค ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ